ได้ผู้นี้
อืม
ข้อยก็บ่ได้สนใจเด้ผู้ใดมาญ้องข้อยเก่งบ่มีดอกผู้ใดญ้องข้อยเก่งอ่ะ
อืม
ญ้องข้อยเก่งอ่ะบ่มีผู้ใดญ้องข้อยเก่ง
โอเคเรื่องของมึงโอเค one two three three two จบอืม
มาตรฐานมันอยู่ที่การทำงานมันบ่ได้อยู่ที่ผู้ใดมาญ้องดอก ทำงานได้มันก็ทำงานน่ะทำงานของเจ้าของอ่ะ บ่มีผู้ใดมาจ้างเราเนาะเราเฮ็ดงานเจ้าของเนาะ
ถูกต้อง
แม่นอยู่บ่
นายเจ้าของก็เฮ็ดไป
เออถ้าจะเป็นนายเจ้าของเนี่ยบ่ต้องมากังวลเลยนะเรื่องหมู่นี้น่ะ เฮ็ดได้คือเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดเลย
อืม อืม
แม่นบ่จบเลย
จบ
เฮ็ดบ่ได้บ่ต้องเฮ็ดเซาเฮ็ด ตื่นแต่เช้าเป็นงานเป็นเงินพร้อม
อืม
อืม
ตื่นบ่ได้บ่ต้องเฮ็ด บอกเลยนะงานเจ้าของอ่ะ
มื้อนั้นก็บ่ได้เงิน
เออ ตื่นบ่ได้บ่ต้องเฮ็ดงานน่ะ การทำงานน่ะเป็นลูกจ้างแม่นบ่แปดโมงแม่นบ่
อืม
เก้าโมงจั่งปฏิบัติแม่นอยู่บ่
อืม
เว้าซื่อซะงานโรงงานแม่นอยู่บ่ เล่นลีลาแม่นบ่เข้างานแปดโมงแม่นบ่ย่างเลาะเล่นแม่นบ่ แปดโมงเฮ็ดแม่นบ่เสียบริษัทบ่เสีย เสียตั้งแต่วินาทีแรกแล้วแม่นบ่ที่ลูกลูกงานย่างเข้าไปแม่นบ่เป็นงานเจ้าของเนี่ยตื่นตีสี่เป็นงานตีสี่ เงินได้ตั้งแต่ตีสี่เลย บ่ต้องมาถามผู้ใดเห็นบ่ จบห้าโมงคือจบห้าโมง เงินห้าโมงก็คือห้าโมง สบายใจ เป็นลูกจ้างคนเนี่ย เก่งอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่แม่นมันบ่แม่นแนวทาง
ยังลูกพี่ ลูกพี่สิถอดเสื้อบ่มันร้อนบ่วะ
แล้วผู้ใดพูดเมื่อกี้นี่ ลูกพี่ก็ฟังอยู่เออ อืม แล้วลูกพี่ แล้วให้ลูกพี่พูดยังไงอ่ะ
เสื้อ เสื้อเสื้อทุกคนนั่นแหละ
แม่ พูดจาซะ ลูกพี่ก็ลูกพี่ก็ฟังอยู่
อ่าก็ลูกพี่นึกว่าลูกพี่จะถอดเสื้อ
ไม่ใช่
ร้อนเหรอครับ
แล้วให้ลูกพี่ ฟังลูกน้อง ลูกพี่ฟังลูกน้องอยู่
ครับ
แล้วลูกน้องเก็บแบบ
ไม่ได้
ฟังลูกพี่ไหม
ฟัง
ฟังลูกน้องเขาฟัง
อืม
แต่ไม่ได้
อยู่
โอเค
ไม่ได้ปีนใครแต่พูดถึงมันในมาตร
พูดจา พูดจาลักษณะนี้
ไม่
ขอให้
เขาฟังเขามีเหตุผล
พูดถึงในมาตรฐานไง
เขามีเหตุผลของเขา
อืม กูอยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันแบบลักษณะเป็นแนวทางแบบไหน
แนวทางอะไรครับ เส้นตรงทางโค้ง
เส้นตรงหรือว่าแบบวิเคราะห์แบบ
แบบไหน
อารมณ์อร่วยหรือว่าแบบ
ซิกแซก ถ้าเห็นซิกแซกทำไงซิกแซกก็
ถ้าซิกแซกก็แบบแบบ
ชะลอครับชะลอรถชะลอรถซิกแซกอ่ะ
ก็ลองคุยกับผมมั่ง
อืม
อืม
คุยได้ครับ
แต่ถ้าไม่คุยกับผม ผมก็ถือว่าแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนพูดมาเนี่ย มันเป็นการหลอก
หลอกไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมขอแย้ง
โอเคไหม
หลอกได้ยังไง
นะครับ ขอแย้งครับ
ไม่ได้ไปเตะบอลมาหลอกกัน
แน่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 จะขอแย้งเนี่ยเนี่ยประสบความสำเร็จมาด้วยตัวเองครับผม
ครับ อืม
การทำงานของเราเนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวเราเองครับ
ถูกต้อง
อืม
ไม่ใช่ว่าจะจะจะใช้วินิจฉัยหรืออะไรก็ตามไม่ไม่ได้ครับ
อืม
คนเราต้องตั้งใจนะครับ ตื่นเช้ามาต้องตั้งใจทำงานนะ
แล้ว